ก็เห็นคลิปคนเฮ็ดคอนเทนต์เนาะหญิง แล่นขายของให้คนซื้อหั้นนะหญิง แล่นไปแบบนี้ก็เลยชวนเด็กน้อยแหม ชวนหลานๆ เนาะจ้ะ เสื้อสีฟ้าก็สิเป็นมีนาเนาะจ้ะ หลานสาวของฉัน ลูกน้องสาวของฉันแท้ๆ นี่แหละหญิง ชวนพวกนางเล่นกัน พวกนางก็โอ้ย เอนจอยนะจ๊ะ เล่นกับซุมฉันหญิง ถ่ายเทคเดียวผ่านจ้า โพดแล้ว มีจิตวิญญาณนักแสดงอีหลีหญิง เด็กน้อยซุมื้อซุเว็นนี่ <laughs> ให้เบิ่งตัวอย่างแค่แป๊บเดียวดิ ก็พากันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแล่นนำฉันตาลีตาสวด ขอบเพิ่นอยากพากันถ่ายคอนเทนต์ มื้อนี้นะคะ หญิงอีทเนาะจ้ะ ชายพี่ของเฮาก็จะกลับอุดรธานีแล้วนะคะ ก็เลยมาส่งกันขึ้นรถหญิง เบิ่งโลด ลูกชายหล่าคนฮู้ผู้ดีของฉัน เอานมให้กินไปในรถ กลับอุดรแล้วก็เจอกันน่าจะวันแม่นู่นแหละจ้ะ นางอีทเพิ่นสิมาหาแม่เพิ่นทุกวันแม่เนาะจ้ะ มาตามเทศกาลนะคะ หรือว่างๆ ก็มาเนาะหญิง ส่งกันแล้วๆ กะกินย่างกะปู กินจี่กะปูจ้า บัดทีนี้มีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยได้กลับมาเนาะจ้ะ ยังบ่กลับ นางออกไปฮอดโนนสุพีพอดีหญิง ก็เลยพากันขี่รถโค้งกลับมาเนาะจ้ะ มีปัญหากันนิดหน่อยเนาะหญิง หลานชายอยู่บ้านแหม ถืกมิจฉาชีพโทรมาหลอกให้โอนเงิน แล้วไปอ้างชื่อพวกเขาจั่งซี้นะแหมหญิง ก็เลยได้กลับมาโสเหล่กันซะก่อนเนาะจ้ะ แต่เฮ็ดบาป พวกมิจฉาชีพนะมันมาหลอกเอาเงินตาสีตาสา แบบว่าคนที่บ่รู้เรื่องรู้ราวนะหญิง หลอกให้โอนเงินไปให้ โทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ คุยกันคือคนฮู้จักนี่เด้หญิงเอ้ย ก่อนหน้านั้นสองสามมื้อโทรมาหาหลานฉันเนาะ บอกว่า จำพี่ได้ไหม พี่เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะ จั่งซั้นจั่งซี้ มาคุยเป็นคนฮู้จักเฮา ตีสนิทตีซี้เฮาไว้ก่อนหน้านั้นสองสามมื้อเด้หญิง มื้อที่สี่ที่ห้าพี้จั่งโทรมาว่าเดือดร้อนเรื่องเงินแบบนั้นแบบนี้ ให้ยืมเงินแหน่ พี่มาธุระให้โอนเงินให้แหน่ จั่งซั้นจั่งซี้นะแหมหญิง มันมาทุกรูปแบบเด้ ซุมื้อซุเว็นนี่ นางอีทก็เลยกลับมาเนาะจ้ะ มาเคลียร์มาคุยกันซะก่อน ลิตนหลานแหมหญิง แต่เฮ็ดบาปหน้าลาตาตาย แล่นมาบอกว่าข้อยโอนเงินให้ซุมเจ้า ซุมเจ้าได้เงินอยู่บ่ คือว่าซุมเจ้าไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อยู่อากาศพะนะ บัดสิว่า จะแม่นทางซุมเฮาโลดกำลังสิเมือ บ่รู้เรื่องรู้ราวอีหยัง แต่เฮ็ดบาปหลานยังว่า ก็เลยพาหลานไปแจ้งความ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันเรียบร้อยเนาะจ้ะ พวกนางอีทก็จั่งสิได้กลับอุดร กลับมากินข้าวก่อน น้องสาวฉันก็ตำบักหุ่งตำหยังปันกิน เบิ่งแหมหญิง ชายพี่จะแม่นนางเป็นตาซัง คนฮู้ผู้ดี บ่มีไห้มีฮ้อง มีนาเพิ่นก็รัก รักน้อง เอ็นดูน้อง ไปหาของเล่นมาให้น้องเล่นหญิง ฉันเหลือบไปเห็นพอดีของเล่นเพิ่นก็เล่แหละ ดีนะฉันไปคว้ามือไว้ทัน เกือบน้องเอามาอม โพดโพมีนา ก็ของเล่นหนู หนูอยากส่งต่อให้น้อง เพิ่นว่า นี่แหละจ้ะ มาเว้ามาบอกเตือนภัยกันเนาะจ้ะทุกคน มีพ่อแม่ญาติพี่น้องก็บอกต่อกันแหน่ มันมาทุกรูปแบบอีหลี มิจฉาชีพซุมื้อซุเว็นนี่ มาตีสนิทเฮา คุยเล่นกับเฮาตั้งว่าหลายมื้อ คุยเล่นคุยหัว เพื่อที่สิรู้ความเคลื่อนไหวของเฮาหั้นนะหญิง ยิ่งเฮาหลงไปเว้าไปบอกความมันนะ มันเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดเฮาทุกอย่างเลย ก็อยากสิเตือนภัยกันเนาะค่ะ สิโอนเงินสิเฮ็ดอิหยังให้ไผก็อย่าโอน อย่าตัดสินใจกันง่ายๆ สืบสาวราวเรื่อง โทรคุย วิดีโอคอลคุย ถ้าบ่แม่นชื่อเลขที่บัญชีเจ้าของก็อย่าไปหาเฮ็ดหาโอนเนาะจ้ะพี่น้อง เตือนภัยทุกคน เป็นห่วงกันเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีเด้อค่ะ